ล่าสุดนะคะน้อง primiily นะคะหรือว่าน้อง primchanikarn นะคะทุกคนนักแสดงจากค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะคะออกงานของ Bvlgari ลุคล่าสุดคือสวยตาแตกมากๆคือสวยถึงขั้นต้องอัดคลิปพูดเลยอ่ะคือดูราชนิกุลมากอย่างที่หลายคนทราบดีนะคะแล้วก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักแล้วก็คุ้นหน้าค่าตาน้อง primiily นะคะหรือว่าน้อง primchanikarn ก็คือเป็นนักแสดงจากค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี นั่นแหละแล้วก็มีผลงานหลายเรื่องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Enigma นะคะหรือว่า เอฟ โฟร์ Thailand น้องมาในลุคแบบเจ้าหญิงมากแล้วก็ทำผมแบบดังโง่นะคะปล่อยปล่อยหวานสวมใส่ชุดสีเงินนะคะดูราชนิกุลมากๆบวกกับสวมใส่เครื่องประดับนะคะของแบรนด์ Bvlgari นะคะราคาหลักล้านเลยว่าน้องแบบสวยมากแต่งหน้าแบบไม่ได้เยอะมากไม่ได้แน่นมากนะคะเน้นความแบบงานผิวแล้วก็มีการแบบกรีดตาดำๆหน่อย ทาปากแบบ ombre สีชมพูนิดๆสวยเลย ด้วยความที่ตอนนี้น้องกำลังจะโตเป็นสาวด้วยนะคะอยู่ในช่วงวัยที่แบบกำลังจะแบบโตเป็นสาวละ คือสวยจริงๆอะเธอและผิวพรรณน้องคือดีมากคือไม่แปลกใจว่าทำไมหนุ่มๆ จี เอ็ม เอ็ม นะคะถึงยกให้น้อง primiily นะคะหรือว่าน้อง primchanikarn เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ดูมีคลาสแล้วก็ดูแพงที่สุดในตึกเลยก็ว่าได้นะคะสัมภาษณ์เอ่อเหล่าพี่ๆนะคะในตึก จี เอ็ม เอ็ม ที วี หนุ่มๆเนี่ยก็จะพูดเหมือนกันหมดนะคะว่าน้อง primiily เนี่ยเป็นคนที่ดูแพงดูขาวดูสะอาดดูเป็นคนแบบ ดูมีคลาสดูผู้ดีดูราชนิกุลอะไรแบบนี้เธอคือเหมาะกับคำนิยามพวกนั้นมากๆแล้วก็นอกจากน้อง primiily แล้วนะคะก็ยังมีนักแสดงท่านอื่นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณใหม่ดาวิกาหรือว่าไมค์ภาคภูมินะคะอนันดารวมถึงคุณฟรีนสโรชานะคะบอกเลยว่าสวยหล่อกันมากๆงานนี้ส่วนตัวคือฉันอึ้งแล้วก็ทึ่งกับลุคนี้ของน้องพีมมากๆจริงๆอ่ะน้องสวยมากๆคือดูแบบแพง ดูคุณหนู ดูเหมาะกับ Bvlgari เครื่องประดับราคาหลักล้านอะและน้องไม่ได้เป็นลูกครึ่งด้วยนะคะทุกคน หน้าน้องเนี่ยคือเหมือนลูกครึ่งแต่เป็นคนไทยแท้นะคะที่หน้าลูกครึ่งเอางั้นละกันสวยมากๆนะคะลุคนี้ของน้องพีมอ่ะทุกคนคิดเห็นยังไงกับลุคนี้ของน้องบ้างคอมเมนต์ในใจรู้